เพื่อนๆคะแซ่บขนาดไหนดูเอาละกันนะคะ เบียร์จัดไปสักเกี้ยงเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beerbenja นะคะ วันนี้ beerbenja ก็จะพาทุกท่านมายำขนมจีน กุ้งสดปลาทูหมูยอนะคะ มาค่ะ เราจะมากินกันด้วยนะคะ ของแซ่บๆยามเย็นหรือยามค่ำคืนนะคะ ทุกท่านมาค่ะ มาเลยนะคะ มาดูกันค่ะเลย
ของเบียร์จะยำยังไง
อันนี้เราก็มีพริกสดนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ อันนี้ปลาทูเศษนิดหน่อยนะคะที่เราใส่ไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ มา เราใส่ น้ำปลาร้าแล้วกันเนาะ ใส่น้ำปลาร้า ทำเองกินเองนะคะ ทำเองกินเอง ทำอย่างไรก็ได้นะคะทุกท่าน ก่อนอื่นก็ใส่น้ำปลาร้า เอานิดหน่อยก่อนเนาะ ใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มเนาะ เอาสัก3ช้อนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเค็ม แล้วถ้า ขออนุญาตชิมน้ำปลาร้าหน่อยนะ เราทำกันสดๆตรงนี้เลยเนาะ น้ำปลาร้ามันออกจะเค็มนะคะทุกท่าน เราก็ต้องตัดน้ำปลาร้าด้วย น้ำตาลนะ ใครมีน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำเชื่อมนะ เบียร์ไม่มีน้ำเชื่อมเนาะ เบียร์ก็ใส่น้ำตาลไปเนาะ ขออนุญาตใส่น้ำตาลกับ ผง นัวนะคะ พร้อมกันแล้วก็คนเลยนะคะ ผงนัวนิดหน่อยเนาะ คนกับน้ำปลาร้าให้เข้ากันเลยนะ ใส่ไปก่อนเลยเนาะ เพื่อที่จะตัดความเค็มของน้ำปลาร้าเนาะ โห แต่น้ำปลาร้านี่หอมมากเลย ใส่ลงไปนะคะทุกท่าน นี่ beerbenja คั่วใหม่ๆเลยนะคะ พริกคั่ว ใส่ลงไปนะ อย่าใส่เยอะนะ กินไม่ได้ เพราะว่าพริกคั่วใหม่นี่มันเผ็ดมากนะ ใส่ลงไปนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก วันนี้ไม่มีต้นหอมผักชีเนาะ เบียร์ก็ใส่แค่หัวหอม กับพริกสด อันนี้เบียร์ทำแบบง่ายๆเลยนะ น้ำมะนาวบีบเลยเนาะ บีบลงไป ใครชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เปรี้ยวไปเยอะๆนะคะ เบียร์จะยำแบบคลุกคลิกนะ ไม่เอาแบบน้ำเจิงๆเนาะ อร่อยแซ่บนะเพื่อน ก็ใส่ กุ้งไปเลย กุ้งสดนะ ใส่ลงไปเลย ใส่กุ้งสดใส่เนื้อปลาทูลงไปเลยนะคะทุกท่าน เนื้อปลาทู ปลาทูแมว อร่อยมาก หมูยอ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ กุ้งสด ใส่ลงไปเลยนะคะ ยอ นะคะ คนนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เนื้อปลาทูบางท่านเขาชอบแบบปลาทูแบบ ยี่บี้บี้นะโอ้เบียร์ลืมเอาก้างออกนะคะทุกท่าน อร่อยจัง ทำง่ายๆอย่าทำยุ่งยากเรากินเองทำเองกินเอง นี่จ้า มองทุกท่าน หน้าตาน่ากินมากเลย ขอลองชิมก่อนนะชิมกุ้งเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อร่อยมาก ใส่ลงไป ต้นอ่อนทานตะวัน เพื่อน โอ้โห โอ้โห เต็มถ้วยเต็มชามพูนถ้วยพูนจานนะคะท่าน ขนมจีนค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปด้วย นี่จ้า ตามจับเพื่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะทุกคนบอกอาจจะเห็นว่าแค่นๆนะแต่เดี๋ยวลองรสชาตินี่มันเจิดเลยค่ะการทำแบบง่ายๆอะไรอย่างนี้นะยั่วๆกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตจัดจานแป๊บหนึ่งนะคะจัดจานแล้วเรามานั่งกินกันนะคะไปค่ะ นี่จ้าจัดใส่จานเสร็จแล้วนะคะทุกท่านยำขนมจีนกุ้งสดนะคะมีปลาทูมีหมูยอด้วยนะคะต้นอ่อนทานตะวันพร้อมนะคะถึงแม้เราจะไม่มีต้นหอมผักชีแต่เราก็มีผักทานตะวันใบสีเขียวๆนะคะแล้วก็มีหัวหอมแดงนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
มาค่ะเรามากินกันเลยดีกว่านะคะยั่วๆยั่วๆยั่วๆจ้า ทำเองอยากกินอะไรเราก็ทำเองนะคะแบบจุใจจุใจเลยนะคะ นี่จ้า ไปค่ะไปกินกันนะคะ เนื้อปลาทูอร่อยมากค่ะ เนื้อปลาทู ปิ้งค่ะ เนื้อกุ้งก็หวาน น้ำยำก็เข้มข้น ข้าวคนดีนะคะ ทำง่ายๆ อร่อยค่ะ ตัดมะนาวแก้เลี่ยน โอ้โห สุดยอด ฟินมาก ปลาทูแมวเนื้อนิ่มๆ เอามาปิ้งไฟให้หอมนะคะเพื่อนๆ มาแกะ ไม่รู้นะ โดยความส่วนตัวของ beer benja ชอบกินปลาทูนิ่มๆนะคะ พอมาปิ้งไฟแล้วนะ มันจะหอมมากเลยค่ะ คำนี้นะคะ ขนมจีน กุ้งเสร็จ กุ้งสด เน้นๆ ปลาทู หัวหอม มาค่ะ เน้นๆนะคะ กุ้ง2ตัวนะคะ ปลาทู นะคะ กุ้งสด หมูยอ ปลาทู พริก หัวหอม กุ้งสด หมูยอ พริก หัวหอมนะคะ มาค่ะ คำนี้ เห็นไหมจ้า เห็นไหมจ้าเพื่อนๆ กล้องไม่จับ โอ้ หมูยอร่วงนะ ไม่เป็นไร ใส่ขึ้นมาอีก นะ นี่จ้า จัดว่าเด็ด จัดว่าฟิน หายากกันเลยทีเดียว คำสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่านานไป มาค่ะ คำนี้ก็จะเป็นคำสุดท้ายนะคะ beerbenja ก็จะมาทานให้รู้สึกว่ามีความอยากกันนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ ง่ายๆ ไม่หรูหราหมาเห่าอะไร แต่ก็เนื้อแน่นนะคะ จัดได้เต็มๆเลยนะคะ คำนี้ก็เป็นคำสุดท้ายนะคะ ที่เบียร์จะมาชิมให้ดู มาทานให้ดูนะคะ เหลือนี่เบียร์จะไปจัดหลังกล้องนะคะ อันนี้คำสุดท้ายที่จะชิมให้ดูนะคะ ว่ามันเด็ดมันอร่อยจริงๆเลยนะคะ ยาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะคะ อันนี้ก็มาชิมให้ หาย ให้มีความอยากทานอะไรแบบนี้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ beerbenja ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะคะยำขนมจีนกุ้งสดค่ะปลาทูแมวนะคะปลาทูแมวปลาทูแมวนิ่มๆเอามาปิ้งไฟให้หอมเนาะเรามาทำนะคะอย่าลืมทำทานกันนะคะเราจะรู้ว่าอร่อยมากมายค่ะวันนี้เบียร์ใช้น้ำปลาร้าของแซ่บไหมนะคะบางท่านบ่นว่าเค็มนะคะเบียร์แนะนำให้ตัดน้ำตาลอย่างเบียร์นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะแค่นี้ก็ครบเซตครบสูตรนะคะ ถ้าใครไม่กินน้ำตาลทรายก็ใส่น้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งก็ได้นะคะก็จะเพิ่มความหอมไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะทุกท่าน คลิปนี้ beerbenja ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
เพื่อนๆคะแซ่บขนาดไหนดูเอาละกันนะคะ เบียร์จัดไปสักเกี้ยงเลยนะคะ ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ รู้สึกอิ่มจนจุกเลยนะคะเพื่อนๆจัดจน โอ้ยไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ